เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมามามาไม่ต้องบินให้สู่อย่างใครเขาเอ้ยลูก
หำรอ
ไม่เป็นไรถึงเราแบบ
เราไม่จำเป็นต้องเดินไปตามทางที่คนอื่นกำหนด เรามีทางของตัวเอง
ว่าเดินทางนี้ไปไหนนะ เป็นไงทางของกูอะเป็นไง
ทรมานลุงอ่า
เฮ้ยนั่นคืออะไรวะทุกคน มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราปะเริ่มมีความแบบประสบการณ์สอนให้คนเติบโต
ถ้วยของฉันที่งานคานิวาลนำมาไว้ที่หอไฟ
เออตอนนี้เรายังไม่มีถ้วยเลย เอ้ยเอ้ยเยี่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 ยไอ้สูงยังไง แล้วจังหวะไหลตะกี้แม่งชักกระตุกด้วย
ถือถ้วยยัง
หนึ่งสองหนึ่งสองเป็นไง
เหมือนลูกนกหัดเดิน
ผมมาเป็น คิว เอ ผมเป็น software test software test ผมตกเอาเลยแบบไม่ต้องบินแล้วแหละชีวิตเนี้ยชีวิตมึงแบบจบแล้ว
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ้ยบอกคุณบอกคุณบอกคุณบอกไอ้เหี้ยว่าก่อนว่าคนเราจะมีช่วง
อนาถจัด
ช่วงเวลาที่เราตกต่ำที่สุดในชีวิตแต่ถึงเวลาที่เราล้มเราก็ต้องลุกขึ้นมานะครับยกเว้นไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ต้องลุกแล้วมึงนอนไปเลย
อาจารย์ตัวเอง
เป็นไงดูการเดินที่แบบมั่นคงมั่นคงและค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยสูง security งานคานิวาลอยู่ไหนครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูอุตส่าห์เดินมาได้นิ้วแค่นี้สะพาน <coughs> สะพานแค่นี้มันจะหยุดความพยายามผมไม่ได้หรอกครับผมมันเกิดมาเพื่อสะพานนี้แหละ <coughs> แต่สะพานนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อกูเลยเป็นไงอึ๊บเก่งมากเก่งมากเก่งมากนโปเก่งมากนโปนโปมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากกูไปก่อนไปให้ไกลจากบ่อนี้ก่อน
ปรบมือ
ไปให้ไกลจากบ่อนี้ก่อนเป็นไงเสียงตบมือเสียงตบมืออยู่ไหนเสียงตบมือเสียงตบมือตบมือ
แตก
อ่ะไม่มีว่ะเอฟเฟกต์กูไปไหนหมดเนี่ยตบมือ
แตก แตก
Finally.
ขอกราบขอบคุณ